สั่งอาหารปลานะครับ อาหารที่ใช้เลี้ยงปลานะครับ ก็เป็นอาหารของคนนี่แหละครับ เราสั่งมาอีกนะครับ
เอามาเต็มคันรถเลยเหรอ เอามาเต็มคันรถเลยเหรอ
เป็นมาม่านะครับ เป็นมาม่าที่ มันเป็นเส้นมันเป็นเส้นสั้นๆนะครับ มันไม่เป็นเส้นนะครับ จากโรงงานของมาม่า เขาไปซื้อมาจาก โรงงานประมาณโรงงานมาม่า และก็เอามาขายให้คนเลี้ยงปลานะครับ มา ม่านี้ปลามันกินดีนะครับ ตอนนี้ก็ชั่งนะครับ ชั่งเป็นว่ามันกี่กิโลก็จด แถวนี้เขาใช้กันเยอะนะครับ เป็นมาม่าแบบนี้ มาม่าผง นะครับ นี่เอาไปเก็บไว้นะครับ เวลาจะให้กินก็เอาไปแช่น้ำนะครับ เอาไปแช่น้ำไว้ให้ปลานะครับ ปลากินมาม่า คนกินน้ำพริกนะครับ ปลาที่นี่อ้วนนะครับ ถ้าช่วงไหนราคาปลาดีก็ยังพอว่านะครับ แต่ช่วงไหนถ้าปลา ราคาถูกน้ำตาจะร่วงนะครับ เพราะว่าซื้อมาม่ามาแพงนะครับ ก็กินหลายอย่างนะครับ ทั้งมาม่า ขี้หมู นะครับ ปลานี่จะชอบมากเลย ขี้หมู ขี้ไก่ แหนนะครับ มาม่าก็เอามาเสริมนะครับ โปรตีนนะครับ บางทีก็ไม่ต้องแช่นะครับ เอาไปโปรยเลยก็ได้นะครับ บางคนเขาก็แช่น้ำในพักกะละมังก่อนนะครับ
ลงหมดเนี่ยเหรอ
แล้วก็
ลงหมดเลยเหรอ
เอาไปให้ สาดลงบ่อนะครับ